เอาล่ะพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Mage Arena นะครับทุกคนซึ่งเกมนี้เนี่ยความสนุกของมันก็คือเราจะต้องพูดเป็นคำพูดเข้าไปในเกมเพื่อให้คาถามันออกอ่ะเออคือเราเป็นจอมเวทที่แบบต้องอ่านหนังสือซาเกลก้ามันถึงจะออกแล้วก็ที่หาที่สุดก็คือผมไปปรับในเกมนะครับให้เราต้องใช้เป็นสำเนียงอินเดียด้วยไม่เช่นนั้นภาษาจะไม่ออกนะถ้าเกิดว่าเราพูดแบบภาษาอเมริกันแล้วก็มันจะไม่ออกเว้ยแต่ต้องเป็นแบบว่าสมมติ fireball ต้องเป็น fireball ถึงจะออกอ่ะ
เออ
เอ้ยน่าจะสนุกน่าดูเลยแหละ
แพ้ละ
แพ้แล้วเว้ย
ทำไมถึงแพ้พูดไปเถอะเอ้ยพูดไปเถอะ
กูพูดไม่ได้มึงพวกมึงต่างหากที่พูดได้พวกมึงชอบพูดอ่ะ
เอ้ยพูดไปเถอะพูดไม่เป็นไรหรอก
กูเสียเปรียบเลย
เอ้ยมันจะมีสองฝั่งสองฝั่งให้เลือกอ่ะเป็น
เป็น Warlock ดีกว่าผม
sorcerer อ้าวลุมเล
เฮ้ย
ย
ซัดอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ผมคิวดู map ได้นะ map มันดูใหญ่เฉยแต่มันไม่ใหญ่ขนาดนั้น
อ๋อ magic missile เฮ้ยไม่ไม่ออกว่ะไม่ออกจริงว่ะ
ให้ยิงเป็นเลย
magic missile เลย magic Magic Missile magic missile เลยไฟไฟ
เมจิกมิสไร ฟรี
fireball เลย
ฟรี
Freeze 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 fireball fireball
แย่แล้วไม่กูควรแล้วไม่กูควร
magic missile magic
มีจริงมีใจ
เฮ้ยเรื่องธรรมดาไหมไม่เห็นออกเลย
wormhole
ไอ้ผม
ต้องพูดเป็นภาษาอินเดียหรือเปล่า
เออต้องพูดเป็นภาษาอินเดียปะวะที่ไม่ใช่สำเนียงอินเดีย
เป็นภาษาเลย
เออไม่ใช่ไม่ใช่สำเนียงแต่เป็นภาษา
นมัสเตนมัสเต เฮ้ยกลับไปใช้ภาษาเดิมไปโอเคครับผู้ชมตอนนี้ผมก็ไปปรับเป็นเสียงอเมริกาเลยเดี๋ยว test ดิ fireball fireball เอ้ยออกแล้วเว้ยเออมาไหนต้องทำอะไรต้องหาไปเกตนะเพราะอยู่คนละไฟกันนะ
เออ เราไปเก็ต
worm
ไฟบอล
hole
มันสามารถยิง spell ทะลุ
โอ้ยจะตายเฮีย
มันสามารถยิง spell ทะลุได้ด้วยนะ
อุ้ยจะตายเหรอจะตายเลยเหรอ freeze
แล้วยิงกันเองทำไม
แล้วจะยิงกันเองเอาตายเลยตายเลยตายเลยไอ้เหี้ย
ดูดู ดูขวาล่างดีๆนะถ้าเกิดขวาล่างมันเป็นรูปหัวกะโหลกแดงคือตายถาวร
ไม่ใช่ว่าเราจะอ้าวแล้วกูมาเกิดไหนเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ยโอ้ไม่ใช่จะเล่นด้วยกันเหรอไอ้โง
กู test กู
่
test เฉย
เทสระบบ
test ระบบไง
ไม่ใครยิงอ้าวกูยิง fireball ออกอะอยู่อยู่ fireball กูอะไรอ่ะ
เออ เอากันอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดคำว่าบอลนะมันออกแล้วเว้ย
มึงบอกมึงอยู่หลังกูอ่ะนิดนึงอ่ะมึงอยู่ข้างบนใช่ไหม
เออเดี๋ยวกูเปิด worm ลงไป worm worm hole
ลงลงมาเปิดข้างล่างให้กูหน่อยเดี๋ยวกูขึ้นไปไม่ได้
hole hole นะกูเห็นพี่พีแล้ว hole ถ้ากูกระโดดลงไปจะตายไหม
ไฟบอล ไม่ตายไม่ตายกูกูตกลงมาจากข้างบนสุดแล้วแหละ
โอเคเดี๋ยวกูมาเปิด worm ให้ตรงนี้โอเคป่ะ
เออ
แล้วกูก็ hole ตรงนั้นไงโอ้โหโคตรฉลาด worm ตาย
อะไร
นายกระโดดไม่ตายอ่ะนายบอกกระโดดไม่ตายอ่ะ
กู กูกูไม่ตาย
โอ้ยเฮีย
มึงค่อยๆไต่แล้วมันก็ไม่ต้องกระโดดรถเดียว โอ้ยแม่งไอ้คุณเล่นต่อไม่ไหว
กูจะจบชีวิตแล้ว
พี่พีต้องการฮิวเปล่า
พี่ต้องการ
แม่แล้วพวกมึงไอ้สัตว์
ไวไลท์
เย้ยตาจะบอด
เฮ้ย
ว้าว
อ๋อแล้วก็พูดแล้วมันระเบิดเองเอากูตายเลย ช่วยดีไปเกตพี่อยู่ข้างบนเนี่ยข้างบนแบบ ปลายๆมันเนี่ยจะถึงอยู่แล้วข้างบนอ่ะ
โอ้ยแล้วคาถาออกเองได้ไงอะคาถามันออกเองได้ไงวะ
ไม่ทันได้พูดอะไรเลย
นี่พี่อยู่ปากข้างบนเนี่ยเองข้างบนอ่ะมองเห็นพี่ปะทำไมมันมืดจังวะฟรีซ
ไม่
ถือถือคบเพลิงเลยพี่ผมมองไม่เห็น
ไฟบอล
เห็นกูป่ะโอ๊ยบอ
เราตายเลย เฮ้ยเดี๋ยวไปไปเจอที่ลาวาไปเจอที่ลาวาไหมเพราะว่ามันมันมีคาถาใหม่ที่นั่นน่ะถ้าเราจะไปเอา
เออ
เฮ้ยคาถาใหม่
โอเคโอเค
นี่นี่นี่เราเราเราลองขึ้นไปข้างบนระวังนะมันมีพวกตัวกี้กี้ด้วยอย่าลืมฆ่าตัวกี้กี้ด้วยเฮ้ยเนี่ยคาถาอะไรไม่รู้คาถา blink เนี่ยเอาไปเลยเนี่ย
บลิงว่ะ
ใครใครได้ blink เนี่ยอยู่ในกล่อง
กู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 เอง
มัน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 จะมีอยู่สี่เสาอะขึ้นสี่เสาเลยมันมันหาหาคาถาเผื่อได้เผื่อใครได้
บลิง
thunderbolt ของแรง
เฮ้ย draw to the ball
มีอวตารเคดับลาไหม
เฮ้ยไปสู
นั่นอะไรอะสูบกัญชา
บเลย
ผมว่าตรงนี้หมดแล้วแหละไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วเราออกไหมเราเช็คกันครบสีอย่างผมเช็คไปสามแล้ว
เช็คหมดแล้วพวกชีพี่เช็คหมดแล้ว
มันมีลงมันมีหลุมศพอยู่งั้นด้วยเราไปเอา Excalibur ได้นะ
โอ้ยเอ็กคาลิเบอร์เลยเออ
ซ้ายบนน่ะซ้ายบน
แม่งเกมมันจนภัยมันดีว่ะ
Divine Light
เฮ้ยตายจะบอด
อ๋อ
<laughs> ตายจะบอด
นี่
อ๋อนี่มันตายแล้วเอ้ยได้อะไรมา
อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนั้นแหละสถานอันตรายกระถาเลเซอร์
Dark Blast โอ้ยนี่มันเซโล เซโลเซโลไอ้เหี้ยดีไวไลท์ดีไวไลท์ดีไวไลท์
อ้าวบุกก็มีเหรอ
ดีไวไลท์
หยุดยิงวิบสักทีมันเข้าผม damage
Light ดีไวไลท์
Light Divine Light
ดีไวไลท์
ขอบ้างดิไปอะไรอ่ะ
ดีไวไลท์ ดีไวไลท์ เย้ย Dark Blast
ไวนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอ้ยมันนั้นแรงแล้ววะ
เซโล
นี่ดีไวดีไวไลท์อยู่นี่เฮ้ยนี่ไงเนี่ยสันดาบ Excalibur ถือถือถือไว้สักคน
อ่ะใครอยากได้คาลิเบอร์ถือไป
มันมันมันถือสองอันมันต้องเอาไปครับ
ไปตามไปเกตไป
ตรงนี้ตรงนี้ทำมาทำมา ทำ warlock มาเอ้ยไหไหไหใหญ่ทำลายได้เผื่อได้ Thunderbolt
Dark Blast
ก็ตีก็ได้นี่ เฮ้ยมีวิปดรอปใช่ปะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บีเป็นนี้แบ็คแบ็คไอ้ Dark Blast
อ๋อ
เฮ้ยมันเตะพี่มันเตะมึงอยู่ Dark Blast แต่มัน Dark Blast
ไหนวะกูมันอยู่ไหนอะกูไม่เห็นเลยเลยในจอ
อยู่อยู่ที่มือมึงอะ
โอ้
อยู่ที่ตีนเนี่ยนี่อยู่ที่ตีนมึงนี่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 
อยู่ที่มือ มันเกาะอยู่หรอ มึงต้องตีกูดิ ตีไวไรท์
Dark Blast
เฮ้ยพีพีเจอแล้วเจอเจอดาบ Excalibur แล้ว
ไอ้เหลือแต่หมวกเล
มันจะ
ย
ไม่ได้เลยยาย
เหลือแต่หมวก
พี่พีต้องกลับมาเอาของ <laughs> กลับมาเอาของแล้วพี่
โอ้ โหหมดตัวเลยเหรอ
ใช่ใช่ตกหมดเลยเหลือแต่สมุด
ไป ไหนเอ็กคาลิเบอร์อยู่ไหน
นี่นี่นี่หัวหัวนี่มันต้องเอาไปคราฟที่บ้านพี่
โดน Dark Blast เข้าไปไอ้เหี้ยแม่งเหลือแต่หมวกลอยอยู่ไอ้เหี้ย
กูเห็นแต่แสงเข้าหน้าไอ้เหี้ย
ความมือ อะไรเอ็กคาลิเบอร์
มาเอามา
ไหนไม่เห็นมีอะไรทำอะไรได้เลยก็แค่ตีเหรอ
เอามา
มันเอาไว้ตีแต่มันแรงมาก
เอาเอาไป
มันรู้สึกกันทีเดียวตายเลยมั้งถ้าแตะตัวได้
พี่มันดูศักดิ์สิทธิ์จังเลยมันมันใช้แทนทอสได้ด้วยดูดิมันเรืองแสง
เป็นไงพี่มึงไปทดสอบตีอะไรดูยัง
ยังเลย
ที่ไม่ใช่กู
เฮ้ย
ก็บอกอยู่ว่าไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
มันทีเดียวตายบอกแล้วมันทีเดียวตาย
ไม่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 เมาเมามันค้างอ่ะแล้วมันก็มันอยู่ท่าเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ตอแหลเว้ย
ไอ้เหี้ยให้กูแคปจอยดูไม่ได้ไปเกตเห็นปะ
อ่ามันคือความตอแหล
พี่เบย์อย่าอย่าเดินอย่าเดินมา
เนี่ยมันค้างอ่ะ
อย่าเดินมาหาผม
ไม่กูแคปจอยดูมันค้างจริงกูกดปุ่มอะไรไม่ได้เลยอ่ะมัน
อะไรอย่าเดินมาหาผม
มันค้างอ่ะทำไมมันค้างงี้วะ
มันมันมันตอแหล
อะไร
กูพูดจริงนะเนี่ยมันมันเอาออกไม่ได
ก็ก็รู้ว่าค้างก็บอกอย่าตีกูแล้วก็เดินเข้ามาคือมันตอแหลไง
้ เฮ้ยหายแล้วหายแล้วมาเดินชนกล่องหายเลย
หายแล้วความตอแหลมันหายไปละ
ผมไปแล้วบายเจอกัน
เหี้ยโกหกไม่ได้โกหก
Thunderbolt
เฮ้ย
อ้าวหิวสองอันต่อเนื่อง
Thunderbolt Thunderbolt
พยายามจะฆ่ากษัตริย์อย่างนั้นเลย
อ้าวลูดเลยเฮ้ยกลายเป็นตัวอะไรอ่ะ
เอ้พี่ เอาเจอเจอลูกน้องผมกดเล็มลูกน้องกดเล็มผม
พี่มันตายแล้วมันยิงระวัง
มันเป็นมันเป็นอมตะด้วยมันเป็นอมตะด้วยกลัว
ผมวางลูกน้องกดเล็มมาไว้
โอ้แล้วกูมาเกิดอย่างไกลทำไมกูถึงมาเกิดไกลวะ
ดีวายไลท์
เดิน เดินมันมองไม่เห็นแล้ว
โอ้เวทไม่ออก เวทไม่ออกเวทไม่ออก
พี่ลองพูดพี่ลองพูดดีไว้ตัวไล่
เดี๋ยวไว้ตัวเล็ก
ดีไว้ไล่
ดีไว้ไล่
ดีไว้ไล่ ไม่ออกเฉย
ไอแสงโคตรสว่างเลยเห็นชัดเจนเลย
เฮียคนเลยมันไล่ไปถึงไหนวะเนี่ยเฮ้ยทุกคนกูตกโคลนดูดนะตัวกูมันจบไปเรื่อยๆทำไงอะขึ้นไงวะโบช่วยกูด้วย
มัน มันขึ้นได้อยู่มันขึ้นได้อ่ยู่มันมันต้องมันต้องค่อยๆขึ้น
เอ อเอ่อ เวิร์ม โฮ
แล้วจะเปิดตรงไหนได้
ไฟบอล
เฮ้ยเฮ้ย
ไล่ นี่ไล่
เฮ้ยพี่ดิไว้
ไล่ยิงกูทำเหี้ยอะไร
พี่บูมอยู่ไหน
ดิไว้ไล่เอาตายเลย
ยิงเดี๋ยวเหี้ยอะไร
สเปลดับหัวกันโล
มีมีมีเอ็กคาลิเบอร์อยู่ปะ
มีมันมันติดตัวถาวรเลย
เออดีดีแล้วไม่ตกไอ้เหี้ย
อ๋อ ถ้าถ้าเกิดพี่ไปตรงโคนระวังกบนะลองไปฟันกบดูดิ
ตรงนั้นปะ
ไหนวะเฮ้ยอย่าลงสีเขียวๆนะนั่นไง้
โอ
ลงได้ลงได้มันมันมันต้องเดินไปหาดินแล้วก็ค่อยๆกดกระโดดเรื่อยๆไปได้ไปได้นี่นะเดี๋ยวผมยกพี่ขึ้นก็
เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะบุ๋ม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
มีกระทาด้วยขอกระทาไปเกต
แล้วพี่ยิงทำไม
มันมันลั่น
เกตที่ไม่ได้ยิง
มันลั่นมันลั่นกูรู้กูเข้าใจมันลั่นด้วยไฟบอล
ไม่ใช่ แต่ไฟบอลผมลูกใหญ่มากนะไฟบอล
ไม่ต้องอวดหรอกไปเกตแม่
Dark Blast Dark Blast Dark Blast
ดักแรดไปสุดท้าย
ไม
อยู่อยู่
่
Five minutes later.
ไม่ได้
Freeze
เฮ้ย bless
Freeze Freeze
bless bless bless
Freeze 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 Freeze
Please
go
เฮ้ยสำเร็จ
Freeze จังหวะนี้แหละนี่
จิ้ม
จิ้มประเด
ไม่อยาก ไฟบอล
อย่าไปแก
ไอ้ ไอ้ตายไอ้นี่โคตรแรงเลย
ตายกันหมดเลย แม่งเอสกันนอ
เอ็นคาโดไม่ใช่ไฟบอยเฮีย ไอ้ตกตกใจอ่ะตกใจอะไรควาย
ทำไมมันดังเปี้ยง
แม่งกูตกใจ
ให้เป็นจริงไม่ใส่มันเป็นไงวะเนี่ย
เล่นเฮีย อยู่เสียงเต็มหัวเลยเฮีย
ไม่ไอ้เหี้ยดาบมันค้างแล้วมึงทำไงดีอ่ะ
ดาบมันไม่ค้า
สัตว์แม่งกูโอ
แม่งกูพูดจริงแล้วมันค้าง
โอเควิซีดเบเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการเวทีวีแล้วเกม
จริงไม่ใส่
Magic Missile ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็สามารถซื้อมาเล่นก็ได้รับประกันเลยว่ามันแน่นอนนะจ๊ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนสำหรับใครที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจประธานที่กินด้วยกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
ว่า
บาย